มากิรู้ไหมเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
รู้ค่ะ
ไปไหนเอ่ย
รู้ว่าไม่ใช่มากี่รู้ รู้ว่าลุงรู้ ไปไหนคะ
เราโชคดี เดี๋ยวมีรถโฟร์วินของชุมชนที่นี่เขาอาสาพาเราขึ้นไป
โอ้
เมื่อเช้าเราขึ้นไม่ได้ไหม
อือฮะ
เดี๋ยวเราใช้โฟร์วินเดี๋ยวเราลุยได้เลย
มีคนช่วยแล้ว โอ้ยดีใจจัง
ครับ
ไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ช่วยนะคะ คุณชื่ออะไรคะ หน่วยวัด คุณหน่วยวัด ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ดีใจมากค่ะ ไปกันค่ะ
เรามาถึงแล้วครับจุดชมวิวห้วยคอกหมู
อืม
เรามองไปด้านซีกตะวันตกที่เห็นทิวเขานู้นก็จะเป็นฝั่งพม่า
พม่า
พอซีกด้านนี้ตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งไทย
ฝั่งไทยพม่า
นะ แต่พื้นที่ที่เรายืนอยู่นี่ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่
ประเทศไทย
แล้วตรงนี้เราก็จะได้ชมวิวข้างบนนี่เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์
โอ
นะ
้
เราขึ้นไปดูวิวเปิดได้ด้านนี้
อ๋อเฮลิคอปเตอร์มาถึงที่นี่ได้
ครับ
วันหลังเมื่อกี้ก็เอาเฮลิคอปเตอร์ของเมื่อกี้เอามาได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยเพราะว่า
อืม
เราไปไหนกันดี เมื่อกี้
โอ้ยรุนทอน
เราไปด้านนี้ดีไหมไปทางลานไปทางลานเฮลิคอปเตอร์นี่ก่อน
อันนี้ โอเค เฮลิคอปเตอร์ก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้เจริญทองนะคะもしもし、ルントンですか？
ให้ สบายดีสบายดี
อ๋อสบายดีอ๋อแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเปลืองค่าโทรศัพท์
จ้า จ้า
ภูเขา
นู่นสวยมากนู่นสวยมากสวยมาก
สูงขนาดนี้มีทางแยกด้วยสวยมากเมื่อกี้คะเมื่อกี้คะ
แสง เดี๋ยวรูปแรกนี่ลุงถ่ายรูปมากี่ก่อน
โอเค
นะเพราะว่าทิวทัศน์ตรงนี้สวยมากเป็น background นะเดี๋ยวมากี่ยืนตรงนี้
อืม โอเค
ลุงถ่ายนี่ออกไป
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้ เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่
เมื่อกี้นี่วิวภูมิประเทศพม่าด้านนี้เห็นไหม
อ๋อวิวพม่าอยู่นู่น โอ้สวยจังเลยนะแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าอยู่บนเขาเนาะ โอ้โห วิวประเทศไทย
เป็นยังไงฮะ
มีแต่ไม่ไปเลยค่ะ
เมื่อกี้ลองดูดีๆสิมองล
โอ้ริมปิง
อดใบไผ่ลอดช่องต้นไผ่ไปเห็นภูเขาอยู่ไกลๆด้านนู้นอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ โอ้โอ้ โอ้ภูเขาอยู่มันมองยากมากโอ้ยภูเขาแต่ว่าถ้าริมปิงมาที่นี่เนี่ยชอบมากแน่เลยเพราะว่าริมปิงชอบกินแบบนี้ใช่ไหมคะ หลุนทองคะที่นี่ทำไมถึงเรียกว่าสวนผึ้งแต่ไม่เห็นมีผึ้งเลย
เหตุที่เรียกสวนผึ้งสมัยก่อน พื้นที่ตรงนี้มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าต้นผึ้ง
ทำผึ้ง
ต้นไม้ชนิดนี้ผึ้งชอบ
อือฮึ
มาเกาะทำรัง บางต้นนี่มีผึ้งเกาะเป็นร้อยๆรังนะ
กอง ร้อยร้อยโอ้โหน่ากลัว
ปัจจุบันนี่ก็มีประชากรเข้ามาอยู่กันมากขึ้นก็
อือฮึ
ต้นไม้ชนิดนี้ก็
อืม
สูญหายไปมากแล้วก็จะมีอยู่ในป่าลึกๆหน่อย
แล้วเมื่อก่อนลุงทอนทำอะไรล่ะคะก่อนที่จะมาที่นี่ค่ะ
ทำอาร์ตแกลเลอรี่
อาร์ตแกลเลอรี่ที่ไหนคะ
อยู่ในกรุงเทพ
กรุงเทพ
10 กว่าปี
ทำไมถึงไม่ทำอาร์ตแกลเลอรี่อะคะ
ก็ ลุงทองก็เบื่อกรุงเทพ
คุณลุงก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็เห็นธรรมชาติแบบนี้ก็อดใจวาดรูปไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้นี่ของโปรดเลย
สวยสวย
แล้วเดี๋ยววันนี้
โอเค
Maki อยากจะวาดภาพอะไรเอ่ย
วาดภาพอะไรดีคะบ้างไหมที่คุณหลุนทองออกแบบ
อ๋อได้เลยฮะงั้นอยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
ที่วันนั้นสวยๆ โอเค สนุกจังเลยเนี่ยมีร่มธรรมชาติแล้วก็ อากาศดีแล้วก็วาดรูปอย่างนี้คือรู้สึกดีกว่าปกติเยอะเลยค่ะไม่ขี้โม้นะถ้าไม่ช่วยนะ มาที่นี่แล้วก็เขียนและวาดรูปกับคุณหลุนทองสิคะจะได้ช่วยมากี่ได้เลย เสร็จแล้วค่ะที่เมื่อกี้วาดโฮมสเตย์ของคุณหลุนทองนะคะเหมือนไหมคะอาจจะไม่เหมือนนิดนึงถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้เนี่ยเมื่อกี้เขียนสวยๆได้นะเนี่ย
เออ
ขอบคุณที่สอนวาดรูปนะคะ
จ้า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 
เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพคิดถึงธรรมชาติแล้วก็อยากวาดรูปจะมาหาที่คุณหลุน
มาได้เลยมาได้เลยเดี๋ยว
ทองนะคะ ตั้งแต่มากี่มา Suanpeung มากี่ได้อะไร มาเยอะมากอะค่ะเช่นเนี่ยค่ะอากาศที่นี่หายใจเข้าหายใจออกทุกๆครั้งรู้สึกว่าสะอาดนะคะ โฮมสเตย์ของคุณลุงนะคะไม่ธรรมดาค่ะเขาเป็นศิลปิน ก็เลยมีอะไรกิมมิกอะไรเยอะๆที่ไหนก็จะมีอะไรไม่ธรรมดา คุณลุงพาไปที่ โรงแกงซึ่งเมื่อกี้ไม่เคยเห็นห่วงยางแบบนั้นทำให้สนุกสนานได้ ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากอะค่ะปกติแม่น้ำก็อาจจะดูเฉยๆแต่ครั้งนี้เนี่ยอยู่กับแม่น้ำเล่นกับแม่น้ำกระเด้งไปกรีดไป สนุกสนานได้ ตอนที่มากีไปที่ห้วยโคหมื่นครั้งแรกคือขึ้นไปปุ๊บไปไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักก็เลยถนนก็ลื่นรถธรรมดาไปไม่ได้แล้วก็เลยเสียใจแต่โชคดีที่มีพี่คนนึงช่วย ก็เลยไปได้ แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บ โหไม่ต้องไปที่ทางประเทศเมืองไทยก็มีวิวสวยๆอย่างนี้เมื่อกี้ก็ไม่คุยเลยแล้วก็รู้สึกดีใจที่เห็นวิวอย่างนั้น ตอนที่วาดรูปกับคุณลุงเนี่ยเมื่อกี้มีความสุขที่สุดสำหรับทริปนี้คือ โดยนิสัยวาดรูปชอบอยู่แล้วอะค่ะแต่ชอบอย่างเดียวไม่เก่งเลยไม่มีใครสอนแต่วันนี้อยู่กับคุณลุงแล้วก็เขาสอนให้ ถ้ามีเวลา2-3 ชั่วโมงแล้วก็ให้เขาสอนให้เราเก่งขึ้นแน่ๆอยากให้มาที่นี่อีกแล้วก็อยากวาดรูปกับคุณลุงอีกอะค่ะ ถึงแม้ว่าทริปนี้คือทริปสั้นๆแต่รู้สึกว่ามากิมีความสุขมากแล้วก็โชคดีที่มาที่โฮมสเตย์สวนผึ้งนะคะ อยากให้ทุกคนมาที่นี่แล้วก็อยากให้เห็นอะไรเยอะๆของสวนผึ้งค่ะ วันนี้ก็ Maki ก็ขอลาก่อนนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตาม Maki กับรายการฝรั่งป๊อกป๊อกค่ะどうもありがとうございましたสวัสดีค่ะ ฝรั่งป๊อกป๊อกすごい
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฟ้า
Boom, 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 boom.